เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle เฉย <laughs> มาถึงก็พูดผิดเลย โอเค ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าโกคูไคโอเคนนะ ก็เป็นตัวที่ มีข่าวว่าจะ อี ซี เอ หลังจากที่ผมทำรีวิวตัวสีฟ้าเสร็จ นะ ก็ ไม่รู้ว่าเกมคิดอะไรอยู่ทำไมมันออกมาต่อเนื่องกันขนาดนี้ คือ มันยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำมั้งใช่ป่าวะ เดี๋ยวต้องดูก่อน อืม ไม่ถึงเดือน คือตัวละครนี้ ไอตัวละครโกคูไคโอเคนสีฟ้าเนี่ย ออกมาตอน ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบ ส่วนในตัวเนี่ย มาตอน สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด คือ <laughs> กี่วันนะ แปดบวกสิบสอง ยี่สิบ วัน ไม่ถึงเดือนนะฮะ ออกตัวนี้มา ก็ มันก็โอเคแหละ ออกตัวนี้มาคือตัวนี้มันเก่งมากนะฮะ มาดูที่ความเก่งของตัวนี้กันนะ ก็มาดูกันที่ skill leader ก่อนเลย หรือจะดูที่ stat ก่อนดี stat คือมหาศาลอยู่นะ Attack หมื่นเจ็ดพัน ก็โอเคอยู่แหละ นะแล้ว Defense ให้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ส่วนเลือดนี่ให้มาน้อยอยู่ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะ คือยิ่งเลือดน้อยมันจะได้ยิ่งเก่งไง เออ นะ โอเค เรามาดูที่ skill leader ก่อนเลยนะฮะ skill leader ก็จะเป็น Goku Family คีบวกสาม All Stat บวกหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็เหมือนกับโกคูซูเปอร์ไซย่าสองสีฟ้า อี ซี เอ นะ ที่ตอนนั้นก็เป็นผู้นำ lead อ่า โกคู Family เหมือนกัน ก็อีก lead หนึ่งก็คือตัวละครสีเขียวคีบวกสามแล้วก็ All Stat บวกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คล้ายๆกับตัวสีไอโกคูซูเปอร์โกคูสองสีฟ้าอยู่ดีแหละนะ ก็ก็คล้ายๆกันนะแค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะ ก็มีประมาณนี้ ส่วนไม้ตายนี่คือจุดเด่นที่เหมือนกับตัวไคโอเคนสีฟ้านะ ก็คือเพิ่ม Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า turn แล้วก็เพิ่ม Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า turn แล้วทำ damage เป็น Supreme ซึ่งอันเนี้ยเหมือนกับสีฟ้าเลย เหมือนกับไคโอเคนสีฟ้าเลยนะ เออ ก็ข้ามไปแล้วกัน โอเค มาดูกันที่ passive มันก่อนเลยนะฮะ ก็คือ passive นี่คือเป็นจุดเด่นมาก ก็คือถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่เป็นเบจิต้า Family เนี่ย จะได้คีเพิ่มหนึ่งแล้วก็ Defense เนี่ยอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวละครเนี่ยไม่มี Attack กับ Defense มาให้ตั้งต้นฮะ เราจะต้องยิงไม้ตายก่อนนะ โอเค เดี๋ยว <laughs> ทำไมพูดเลยไปวะ โอเค ไหนๆก็พูดถึงแล้วก็คือตัวเนี่ยถ้าเกิดยิงไม้ตายเนี่ยจะได้ Attack กับ Defense เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ก็ประมาณนี้ คือไม่มีมาให้ตั้งต้น นอกจากจะเจอแบบตามเงื่อนไขมันนะนะ ส่วน passive อันต่อไปนะฮะก็จะเป็นคีบวกเจ็ดแล้วก็ Attack บวกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี เท่ากับหรือต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยิ่งเลือดน้อยยิ่งเก่ง แล้วก็มีโอกาส critical เพิ่มอีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเก็บลูกแก้ว เอาเอาใหม่ <laughs> คือถ้าเราเก็บลูกแก้วสีเขียวเนี่ย เราจะได้อัตรา cri เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกนะฮะ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนี้ก็เป็นตัวที่สมควรจะอัพเบิลนำอย่างยิ่งเลย เพราะว่าอ่ามันมีอัตรา cri มาให้ถ้าเกิดเก็บลูกแก้ว แต่ก็ เอาเป็นเอาเป็นเบิ้ลนำแล้วกันเออ potential ที่ผมแนะนำคือผมอัพ cri ไปเพราะว่าเอาจริงนะสารภาพตามตรงเลย คือเมื่อก่อนผมไม่ไม่รู้จริงๆนะเว้ยว่ามันมีการที่แบบ เพิ่ม attack หรือ defense เนี่ย เก้าสิบเก้า turn คือแบบคิดว่าแบบเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จบประมาณนี้แหละ <laughs> ก็เลยอัพ cri ไปแบบ สุดสุดทางเลยเออ แต่ถ้าเกิดได้ตัวแบบตัวซ้ำมาก็กะว่าจะเอามาแก้นะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับผม ส่วน skill off ไม่ได้ใส่ช่างมัน แล้วก็ link skill ไม่ได้ฟาร์มนะก็ช่างมันอีก เรามาดูกันที่อ่า cat ที่มันอยู่ได้นะฮะ ก็จะมี Goku Family นะ แล้วก็ Pure Saiyan แล้วก็ Full Power นะครับ แล้วก็มีพลังขึ้นเต่า cat สุดโกงนะ แล้วก็มี Final Trump Card ซึ่งเป็น cat สุดโกงเหมือนกัน <laughs> รู้สึกโกงทุก cat เลย แล้วก็สู้สุดกำลังนะฮะ ก็เก่งทั้งนั้นแหละนะ โอเค ก็มีประมาณนี้ เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม อ้าว <laughs> เตรียมตัวนานไป <laughs> แม่งเด้งออกเลย ด่านที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ Infinite Dragon Ball History นะ ด่านของไอ้ Vegeta Family นั่นแหละ โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเค เอา โอ้โห มันล็อกตัวด้านหลังไว้ทำอะไรไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ได้ลด Attack มันนะ จริงๆ คือผมอัดคลิปไปแล้วนะ หกคลิป <laughs> หกคลิป แต่ว่า ลืมเช็ค ไมค์ตัวเองนะ ก็คือเราเอาลองเอาปากจ่อไมค์ไง แล้วแบบคือปกติอัดแล้วมันเสียงมันเบาๆใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบลองเอาปากจ่อไมค์ดู โอ้โหเหี้ยเสียงแตกมาก <laughs> คือมันมันฟังได้นะเว้ย แต่แบบมันจะมีเสียงลมแบบ เสียงพอพานอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเพอะเพอะอย่างเงี้ย เออ ที่แบบแป้งแตกระยำมาก <laughs> ก็ตอนนี้ก็ต้องมานั่งอัดใหม่นะ อ้าว แล้วก็ อืม ทำไมไปอยู่ตรงนั้นนะลูก นะ ก็มาเริ่มอัดใหม่ตั้งแต่ต้นเลยแล้วกัน คือผมอัดอัดไปหกคลิปนี่คือเจ็บคอมาก แต่ก็ใช้งานไม่ได้เลยนะ ก็เลยมานั่งอัดใหม่อีกรอบเลยแล้วกัน <laughs> พูดไปก็เสียดายนะ แต่ว่านั่นแหละ คือมันฟังไม่ได้จริงๆนะฮะ มัน เสียงมันผุผุแล้วมันมันเข้าหูมาก เสียงมันกระแทกหูอ่ะเออ โอเค แต่ว่ามันก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่เราจะไม่นอกเรื่องเยอะนะ คือไอคลิปนั้นก็นอกเรื่องเยอะเหมือนกันไอคลิปที่อัดก่อนหน้าเนี่ยมัน มันไม่ได้เตรียมตัวเออ อันนี้มาแบบรอบนึงแล้วก็เตรียมตัวแล้ว โอ้ย ไม่ใช่ตายนะเฮ้ย เฮ้ยผมเสียวตายยังเลยวะ เฮ้ยหลบไปหนึ่งที โอเค ไม่ตายไม่ตาย เออ ลด attack ไป จึ๊บ แต่รอบนี้ก็จะอัดไว้แล้วก็ไปเช็คดูก่อนนะว่าเออ <laughs> มันรอดไหม เดี๋ยวพลาดอีก เนี่ยมันมีม้วนฟิล์มอะไรด้วย งงมากเลย คืองงจริงอะเนี่ย เอาแล้วกูก็ไม่ได้อีก <laughs> อะ เชียร์แล้ว อะไรกันเนี่ย อืม ขออย่าโดนไม้ตายตัวแรก <laughs> ขอว่ากไปเหรอ โอเค โกฮังยิงไป ไม่เข้าหรอกนะ เอออืมอืมอืม นี่ ติดครีด้วย นะเพิ่งบวชไป แอล อาร์ สี่ปี คือถ้ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เก่งแหละ แต่ว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ เอาจริงๆนะ ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่เลย <laughs> โอเค ตอนนี้เราจะได้เห็นทุกอย่างเลยนะ passive ที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจอ เบจิต้า Family นะ ตอนนี้ defense มาตั้งต้น หนึ่งแสน ก็ใช้ได้อยู่ โอเค มาดูกันว่า พลังโจมตีจะเท่าไหร่ สามล้านสี่ครับผม ยงไบดา เออ ออกเสียงถูกป่ะวะ <laughs> น่าจะผิดแหละ อีกหนึ่งล้านสี่อื้อหือ อ่ะเบิ้ลด้วย <laughs> เบิ้ลด้วย โอ้โห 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 เจ็บมาก เจ็บมาก โอเค มา สามล้านสอง ก็ยังเป็นตัวที่สำหรับผมก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะ อันดับท็อปๆอยู่อะผมว่าตัวนี้ไม่ตกง่ายหรอก ถ้าจะตกจริงๆต้อง <laughs> กี่ปีอะ สักสิบปีเลยไหม defense หนึ่งแสนสอง จะโดนหนักไหมเนี่ย หนักอยู่เนี่ย อู้ อุ้ยเกือบตาย ผมว่าเกือบตาย เออสี่เท่า คริ ไม่คริอีก เอามาทำไมไม่เนี่ยเวลยี่สิบเนี่ย ดีนะตัว แอล อาร์ เป็นตัวเพื่อนอยู่ ไม่งั้นโดนหนักแน่นอน เออ เออ อืม นี่ <laughs> เป็นการรีวิวที่ใช้เต็มความสามารถมากตลอดด้วย เฮ้ย อันนี้ไม่เป็นไร เอาไม่เกือบตายเหรอ เรา เราประเมินพลาดไปแล้วเนี่ย เราดูถูกตัวโกคูไคโอเคนเกินไป สี่ล้าน อันนี้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแรงกว่านี้ โอ้โห เฮ้ย เอาตัวนี้มาคิดถูกคิดผิดเนี่ย เหมือนไม่ได้รีวิวเลย แล้วอัดคลิปยัง อัดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวลืม โอ้โห มาเต็มความสามารถแน่นอนรอบนี้ หนึ่งแสนหก แต่ว่าถ้าเราใช้แบบเต็มความสามารถเราได้แพ้แน่นอนนะฮะ ฉะนั้น เอ้ยแต่มันก็นับ มันก็คิดไปแล้วนี่ใช่ปะ ยังไงมันก็คิดไปแล้วแหละ เออ ไปเลย สี่ล้านห้า โอ้โห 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 มันไม่คลีเลย ยี่ เวลยี่สิบเนี่ย เออ ไม่ตายมา อยากรู้ โดนเท่าไหร่ ยี่สิบสอง <laughs> เดี๋ยวโกคูจะเก่งกว่านี้นะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยน Hidden Potential ให้มันนะ คือไม่ต้องเอาคีเอาเบิ้ล มันจะได้แบบเออ มีโอกาสที่จะสแต็กเพิ่มอีกไง เออ ใช่ปะล่ะ ขอตายเลยได้ไหม <laughs> ไม่ เอาแบบให้ตายไปเลยได้ไหม ผมว่าแม่งต้องเกือบตาย อย่างน้อยก็ไม่เกือบ ไม่เกือบตายอะ คือจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของโกคูไคโอเคนสี่เท่า เออ โอ้โห เออ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ มา มาดูพลังของ
本気を見せてやる。
ยงไบด้ากันดีกว่า สองล้าน <laughs> เลือดมันเยอะเกินนะ แต่ก็ดูพลังของสองล้านห้าแล้วกันนะ บวกดอกคังโหมดก็น่าจะตายทีเดียวอะ แต่ขอติดครีให้เห็นว่าแบบเออ กูอัพคีไปนะ <laughs> จริงๆ สี่เท่าไปเลย เออไม่ติด เอาไม่ตายด้วย เออ หลบเอาไม่หลบ หลบไม่หลบอีก อีกหนึ่งล้านสี่มาเออ เออ ยิงไป โอ้โหไม่ตาย ไม่ตาย <laughs> ไม่อยากดู defense ของเจ้าโกฮังเลย ผมว่ามันเยอะมากแน่ๆ โอ้โหสามแสน เฮ้ยแต่โกคูไคโอเคน สี่เท่าเนี่ยไคโอเคนสี่เท่าเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะ ตรงที่มันบวกร้อยเปอร์เซ็นต์ไง ใช่ปะเออ ห้าล้านสอง ตัวนี้กี่ปีแล้วเนี่ย <laughs> meta นี้กี่ปีแล้วเนี่ย คือเป็นผู้นำแขกที่ นะรวมตัวเก่งๆไว้แล้วก็เป็นตัวเองที่เก่งมากอีก อุ้ย ยิง Active Skill ไปก่อนเลย
手加減はいらねえな。今度の俺はちょっと強えぜ。
พลังขึ้นเตาสิบเท่า
奪い、ハメハメ。
ฮ่า ตูมได้แค่นี้แหละ อืม ท่าสวย เอาไปเลยคะแนนเต็ม <laughs> เออ เออ น่าจะตายอ่ะ บอกเลย หลบไปหนึ่งที เออ ติดครีด้วย ครีเถอะนะ เออ เออ เบิ้ลไม่เบิ้ลไม่เป็นไร จะได้เห็นไปเลยว่าต่อให้ไม่เบิ้ลเราก็เก่งมากๆ ตูม โอ้โห หลบ หลบแล้วก็ให้ให้มันชนะไปเลยได้ไหม ไม่อีกเหรอ อ่ะ ถือว่าเป็นความผิดแกนะ เจ้าทรังส์ ที่จะโดนอีกรอบ คือถ้าไม่ตายก็ได้โกฮัง stack ฟรีอ่ะเออ ก็ไม่เลวร้ายแต่แต่แค่นี้ก็มันก็ตีไม่เข้าแล้วนะ เอ้ย ต่อไปตัว สุดท้ายไหมยังใช่ไหม เดบราบูล่ากับ กับเบจิต้าจูเนียร์ <laughs> เชี่ยโดนซิล คนมันจะดวงซวยอะ ไอตัวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไม่ซีล เออ แต่สีม่วงตีเข้าอยู่แล้ว อืม โอ้โหทีงี้ติดครี ตีปกติมันติดครีนี่นะ เออ แล้วก็ไม้ตาย ไม้ตายไม่กลัวหรอกกลัวนาน โอ้โห โอ้ย ก็ได้สแต็กฟรีแก อืม อืม เฮ้ย สี่ล้านหก เออ ตายไป ติดคริ โอเค หนึ่งแสนเก้ายิง Active Skill ไปก่อน
手加減はいらねえな。
เพื่อความเท่
今度の俺はちょっと強えぜ。じゅうばい。ハメハメ。ああ。
เออ อันนี้ได้สามลิงก์ อันนี้ <laughs> ลิงก์เดียว ไปเลยลูก เอาจริงหนึ่งแสนเก้าแล้วบวกอีกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็ <laughs> นะ ก็นะ มันก็ไม่มีอะไรตีเข้าแล้วแหละ ไม้ตายไปเถอะ โอ้โห กระบอกฟาดหน้าไปหนึ่งที อืม ไม่เข้า <laughs> ตัวที่สองล้านแปด มันไม่ได้ลิงก์มั้ง อืม นี่ช่วยเต็มที่แล้ว ไม่ใช่ไปตายโกฮังอีกนะ ทุกครั้งที่ <laughs> รีวิวแล้วมีโกฮังมานี่จะต้องจบด้วยโกฮังตลอดอะห้าล้านหก เอาเลยจ้า อ่าเอาไป ครีไหมครีตายเลยนะ ไม่ตาย โอ้โห ไม่ตายมันก็ไม่เจ็บอะ <coughs> เสียง สามล้านห้า <coughs> โอเค ไม่ตายอีกเหรอ มาอย่างน้อยก็ได้ปิดฉาก <coughs> อย่างน้อยก็ไม่ได้ได้ปิดฉากเจ้า ด้วยไอ้ไคโอเคนสี่เท่านะนะ เออ ลุย ลุย นี่ สามล้านแบบ มีตัวซับตัวเดียว มันต้องไปลิงก์กับตัวอะไรวะ อยากรู้มากเลย มันถึงจะได้แบบลิงก์เต็มประสิทธิภาพเนี่ย โอเคนะก็สำหรับตัวละครนี้ก็ถือว่าเก่งพอตัว นะก็น่าจะมาแทนเจ้า <laughs> ถามว่าแทนได้ไหมก็แทนได้แหละแต่ว่า ถ้าใครไม่มีตัวนี้เป็นไปได้ว่าไม่มีตัวนี้เนี่ยเอาเป็นว่า ตัวเนี้ยสำหรับผมอ่ะคือเก่งกว่าตัวไคโอเคนสีฟ้า ตรงที่มัน stat หนึ่ง stat เยอะกว่า แล้วก็ มีอะไรนะ มีแบบ เงื่อนไขลูกเล่นเพิ่มแบบถ้าเจอ Vegeta Family เนี่ยจะได้ defense เพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้แบบ defense แบบ เพิ่มขึ้นเร็วอยู่นะแล้วก็มีอะไรกัน อ๋อมีเลือดเลือดต่ำจะได้แบบ attack เพิ่มอีกมหาศาลเงี้ยคือมันยิงเห็นไหมทีละ สี่ สี่ล้านเกือบห้าล้านอ่ะเออ มันก็ มันก็ใช้ได้อยู่นะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายแล้วครับ